สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้านะครับ เป็นตู้เชื่อมของยี่ห้อ ENZO รุ่น TIG 500 นะครับ ตู้ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2 ระบบนะครับ สามารถเชื่อมเหล็กก็ได้ หรือเชื่อม TIG อาร์กอนก็ได้นะครับ และทางร้านเรามีราคาช่วงเปิดตัวนะครับ ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 2,990 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เรามาดูของแถมในชุดก่อนเลยนะครับ ตู้ตัวนี้ก็จะมีสาย TIG นะครับผมยาวให้ 3 เมตร แถมให้นะครับ แล้วก็จะมีสายเชื่อมนะครับ เป็นสีส้มยาว 5 เมตร ใช้เชื่อมเหล็ก พร้อมคีมจับนะครับ หัวออกเซรามิกอย่างดี สายดินยาว 1.2 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเชื่อมอาร์กอนนะครับ เชื่อม TIG ในหัวให้ครบชุดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหน้ากากเชื่อมคู่มือการใช้งานนะครับผม ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 2,990 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีต่อไว้ 4 รูตามภาพเลยนะครับ อันนี้สายดิน อันนี้เชื่อมเหล็กนะฮะสองตัวนี้จะเป็นตัวต่อ TIG ด้านบนนะครับ ทางขวา current จะเป็นตัวเร่งไฟนะครับ ตัดตามความต้องการของคุณพี่ช่างนะครับ สุดอยู่ที่ 500 นะครับ ส่วนทางซ้ายแก๊ส delay เวลาเชื่อม TIG นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวระบายแก๊สนะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับฟังก์ชัน 2 ระบบนะครับ ARC ก็คือเชื่อมเหล็ก TIG ก็คือเชื่อม TIG นะครับผมเชื่อมสแตนเลสนะครับ นี่นะครับผม แต่ถ้าคุณลูกค้าเวลาจะเชื่อม TIG นะครับผมต้องใช้เกกับถังก๊าซอาร์กอนนะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะครับผม ถ้าเกนะครับทางร้านเรามีจำหน่ายอยู่ที่ 500 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บปลายทาง ถ้ารวมกับตู้เชื่อมก็จะเป็น 3,490 จัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ส่วนถังอาร์กอนนะครับ ตรงนี้ต้องหาซื้อตามร้านที่ขายทั่วไปนะครับ เพราะว่าไม่สามารถส่งขนส่งได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบเชื่อมเหล็กดูก่อนนะครับ ทดสอบกับลวด 4 มิลนะครับของยาวาต้าเส้นใหญ่เลยนะครับเชื่อมเลยครับช่าง ลวดเส้นใหญ่เลยนะครับ 4 มิล กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ สุดขอบเหล็กเลยครับ พอครับ เดี๋ยวลองดูรอยเชื่อมนะครับผม เคาะรอยเชื่อมเลยครับ นี่นะครับผมสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองเชื่อม TIG อาร์กอนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวลองทดสอบลองเชื่อม TIG นะครับ กับสแตนเลสนะครับผม เอาเลยครับช่าง พอครับ ลองดูแล้วแนวเชื่อมกันนะครับ เห็นนะครับผมขาวเลยนะครับ โอเคครับ ตู้ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ตัวเดียวเชื่อมได้ถึง 2 ระบบในตัว ไม่ว่าเหล็กหรือว่าสแตนเลสนะครับ ราคาช่วงเปิดตัวก็ไม่แพงนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ